ผมเข้าใจว่าคนคนนี้เขาก็รัก ในการถ่ายทอด ผมก็เชื่อว่าคนที่ใส่แว่นดำอยู่ตรงนี้ที่เขามีรถไฟฟ้าเล็กๆเนี่ย เขาก็สนใจ เขาสนใจในความเป็นสื่อผมก็เชื่อว่าช่างกล้องทั้งหลายเนี่ยที่เขานั่งฟังคนที่ถ่ายเนี่ยทุกคนเนี่ย เขามีความรัก ในการเป็นสื่อผมถามว่าคุณอาจจะไม่ได้เงินเยอะ ผมเชื่อว่าคุณคงไม่มีเสื้อตัวละแสน ผมเชื่อว่าคุณคงไม่ได้ขับรถปอร์เช่ ผมก็เชื่อต่อไปว่าคุณคงไม่มีลูกเรียนเมืองนอกเรียนอินเตอร์ คุณอาจจะคิดด้วยซ้ำไป ไอ้เหี้ยเดือนหน้ากูจะกินอะไรกูยังนึกไม่ออกเลย เอาสวัสดีครับ ผมเชื่อว่า คุณมีตัวตนของคุณ อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาเรียกว่าอุดมการณ์ คุณมีอุดมการณ์ ผมมีอุดมการณ์ แต่ความเป็นสื่อเนี่ยมันมีมากกว่า มันมีมากกว่าครับ มากกว่าที่ผมพูดก็คือเขาเรียกคุณว่าถ้าคุณเรียนหนังสือมา ถ้าคุณเรียนสื่อสารมวลชน ถ้าคุณเรียนนิเทศถ้าคุณเรียนอะไรมาและคุณมาเป็นสื่อ มีอยู่สิ่งหนึ่งนะ คุณจะต้องรู้ไว้เลยเพราะผมเนี่ยอยู่กับสื่อมา20 กว่าปี สิ่งนั้น ก็คือคุณต้องพกกระจกไว้ กระจกคืออะไรครับกระจกที่สะท้อนให้เห็น ถึงมุมมองของสังคมที่หลากหลาย การที่คุณจะเป็นสื่อได้ถ้าคุณไม่หลากหลายเนี่ยคุณเป็นไม่ได้หรอกครับ นั่นคือเขาเรียกคุณว่าฐานันดรสื่อ การเป็นฐานันดรสื่อก็แสดงว่าคุณต้องเข้าใจคนหลากหลายเข้าใจคนชั้นล่างเข้าใจคนชั้นกลาง เข้าใจการเมือง วันนี้หัวหน้าคุณบอกว่าไอ้ออยคุณไปทำข่าวการเมือง แต่ข่าวการเมืองกันนักข่าวเฮ้ยมันลาคุณไปทำข่าวอาชญากรรม ถามว่า หัวใจของการเป็นข่าวมันคืออะไรครับ มันคือการนำเสนอ เรื่องราวต่างๆไปให้สังคมพิจารณา คุณมาหาผม คุณไปหาพรรคเพื่อไทยคุณไปหาพรรคก้าวไกลคุณไปหาพรรคนู้นพรรคนี้ ก็ไม่ใช่ว่าคุณสามารถไปเชียร์เขาได้ แต่ คุณนำเสนอเรื่องราวต่างๆในสังคม ไปให้ประชาชนได้เห็น จะเห็นในภาพดีจะเห็นในภาพร้าย จะเห็นในภาพไหนคุณก็ต้องเสนอตามที่เป็น แต่ถ้าคุณแต่งเรื่อง เช่นมีคนแต่งเรื่องทำเป็นร้องไห้ นะมีคนแต่งเรื่องทำเป็นน้ำตาคลอมีคนแต่งเรื่องว่าโอ๊ยเนี่ยแย่แล้ว หรือมีคนแต่งเรื่องโดยการที่เอาเงินเอาทอง และมาใช้สื่อ อันนี้ผมถามว่าอันนี้มันไม่ยุติธรรมนะ หรือมีคนใช้สื่อ ไปเล่นงานผม ผมก็ถือว่าคุณก็ต้องดูแล้ว ว่าคุณอยากจะเล่นตามเขาไหม ถ้าคุณหิวข่าวถึงขนาดนั้น ผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณไม่มีตัวตนแล้วคุณไม่มีอุดมการณ์แล้วเพราะอะไรครับ เพราะอุดมการณ์เนี่ยผมไม่สามารถสอนคุณได้ อาจารย์ที่โรงเรียนที่มหาลัยก็ไม่สามารถสอนคุณได้ แต่อุดมการณ์นั้นมาจากจิตใจของคุณ มาจากจิตใจที่ส่วนลึกของคุณ ซึ่งถ้าผมพูดจริงๆเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึก อย่างผมบอกว่าผมเป็นโจร ผมเป็นสีเทา ผมไม่ใช่คนดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นบอกผมว่าคุณเป็นคนดีผมขนลุก ผมขนลุก ถ้าคนไหนมันเป็นคนเลวแล้วถ้ามันบอกเป็นคนดีไอ้นี่สิครับที่น่ากลัว
สวัสดีครับพี่ติ๊ก
ไอ้นี่สิครับที่น่ากลัวเพราะว่าปากมันพูดว่าเป็นคนดีเป็นคนดีแต่จิตใจมันเลวทรามจิตใจมันร้าย
ใช้กล้องวันนี้ถ่ายแทน มาตั้งแต่เช้ามืดละอยู่หน้าเต็นท์
มันไม่ใช่หรอกครับแล้วมันใช้สื่อเป็นเครื่องมือ และหนักๆเข้ามันมีสื่อของมันเองแล้วมันพูดทุกวี่ทุกวันมันจับเรื่องเล็กเรื่องน้อยคำพูดคำหนึ่งมา
พี่ติ๊กมานานแล้วครับ มาตั้งแต่เช้ามืดเลย
มันไม่ได้มีเจตนารมณ์เลย มันต้องการจะล้างผลาญข่าว สิ่งที่ผมพูดเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นในสังคม มันมีมาโดยตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ผมมีตัวตนผมบอกว่าผมต่อต้านเรื่องนี้ไปขัดผลประโยชน์ส่วนตัว คุณก็มาโจมตีนี่คือสื่อที่ผมอยากจะบอกคุณว่า สื่อเป็นฐานันดรศีเป็นกระจกที่มีสองด้าน ขอโทษทีครับผมพูดผิดเป็นเหรียญที่มีสองด้าน เป็นเหรียญที่มีสองด้านเพราะอะไรครับ เพราะคุณไม่ได้เป็นคนกำหนด แต่เป็นคนที่นำเอาเหรียญทั้งสองด้านไปแสดงให้ประชาชนได้เห็นทั้งสองด้าน คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ใช่ผู้พิพากษา คุณไม่สามารถตัดสินได้ แต่คุณนำเสนอได้โดยการนำเสนอของคุณเพื่อให้สังคมได้เข้าใจ นี่คือตัวตนของคุณไม่ใช่ว่าคุณจะตะแบงหรือว่าคุณจะพูดในสิ่งที่คุณต้องการไปอย่างเดียว อันนี้ในกรณีของสื่อเอาละเที่ยวนี้คุณมาพูดถึงเรื่องนักการ ถ้าคุณมองไปที่ต่างประเทศยกตัวอย่างเช่นประเทศเกาหลี ประเทศเกาหลีมีนักการเมืองประเภทเดียวกับเราเลยนะครับประเภทที่มันก็จะมาแบบนี้จะมาไม่มีการคอร์รัปชันไม่มีนั่นไม่มีนี่ ประชาชนเกาหลีนั้นแต่ก่อนก็เลือกแบบประเทศไทยนี่แหละครับมีการรับเงินรับทองนะครับเห็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องตลกโปกฮาไอ้นี่พรรคย้ายไปพรรคโน้นไอ้นี่อีกวันนึงมันย้ายไปพรรคนี้มันย้ายเหมือนกับหลิงย้ายซ่อง มันย้ายไปได้ที่ไม่มีตัวตนต่อมามีกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มภาคประชาชนนี่แหละครับของเกาหลีนะที่เป็นกลุ่มเกาหลี และกลุ่มภาคประชาชนกลุ่มนี้เกิดมาจากคนเล็กๆแค่คนสองคน แค่คนสองคนเนี่ยเริ่มพูดเริ่มจดบันทึกคำพูดของนักการเมืองในสมัยนั้นมันไม่มีวิดีโอมันไม่มีไอ้กล้อง พวกประชาชนคนเกาหลีจะเริ่มจดว่าคำพูดของนักการเมืองพูดว่าอย่างไร ดังนั้นเมื่อมีการจดบันทึกไว้ และต่อมานักการเมืองคนนั้นทำไม่ได้อย่างที่พูด คุณเดินเห็นที่เสาไฟฟ้าไหมครับ ถ้าคุณเดินเห็นที่เสาไฟฟ้าคุณจะเห็นได้ว่านักการเมืองพูดว่าอะไร นักการเมืองสื่อสารกับเราว่าอย่างไง สื่อสารว่า ไอ้นี่ก็ฟรี ไอ้นี่ก็ฟรีไอ้นี่ก็จะทำให้ไอ้นั่นก็จะทำให้ ผมถามจริงๆนะครับ มันเงินนักการเมืองหรือเปล่ามันไม่ได้ควักเงินมันมาแต่บาทเดียว มันใช้เงินหลวงทั้งนั้น มันใช้เครือข่ายมันทั้งนั้นแล้วถามว่าเราเห็นด้วยกับเขาไหมโอเคมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ถ้าเขาทำที่บ้านคุณคุณก็ต้องบอกคุณพอใจ ถูกไหมครับถ้าเขาไปทำถนนที่หน้าบ้านคุณคุณก็ต้องบอกว่าผมเชียร์เขาการเมืองจึงเป็นเรื่องของผลประโยชน์เอาละ เที่ยวนี้ถ้าเกิดว่าผมไปพูดเรื่องรถไฟฟ้า พูดที่บ้านนอก สมมติผมไปพูดที่บ้านคุณ ออย บ้านคุณที่ยโสบ้านคุณที่อำนาจเจริญบ้านที่อุบลบ้านคุณที่ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมไม่สนใจ เพราะชาวบ้านน่ะเขาไม่ได้สนใจที่โน่นน่ะเรื่องรถไฟฟ้าเขาสนใจว่าเขาจะมีกินไหม แล้วถ้ามีนักการเมืองคนหนึ่งเอาเงินไปให้ 2,000 เอาเงินให้ 2,000 บอกเลือกผมหน่อย คุณรู้ไหมว่าทำไมเขารับเงิน 2,000 นั้นไว้ คุณรู้ใจเขาไหมผมรู้ เขาบอกว่านักการเมืองคนนี้ไม่ยังดีเว้ย มันให้กู 2,000 มันดีกว่านักการเมืองอีกคนหนึ่ง ที่แม่งไม่ได้ให้อะไรกูเลยสักบาท นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยและสิ่งที่ผมบอกไว้ คุณ ที่ถือว่า คุณจดไว้เลยว่านักการเมืองพูดอะไรไอ้ป้ายเสาไฟฟ้าเนี่ยคุณจดไว้เลยว่ามันพูดอะไรแล้ววันหนึ่งเมื่อมันเป็นรัฐบาลคุณก็ไปตั้งคำถามได้มันว่าเอ้า ถ่ายรูปไว้เลยไอ้เนี่ยที่เองพูดไว้ว่าไอ้นั่นจะฟรีไอ้นั่นจะได้ไอ้นี่จะได้ แล้วมันทำไมไม่ได้ นี่คือนักการนี่คือสิ่งที่ประชาชนเกาหลีทำ และนักการเมืองก็จะเริ่มกลัว เริ่มกลัวอะไรครับมันจะเริ่มไม่กล้าติดป้ายแบบนี้ มันจะเริ่มไม่กล้าพูดเยอะ มันจะไม่กล้าให้สัญญา พอไม่ให้สัญญาแล้วมันจะทำไงมันก็ต้องทำให้ได้ในสิ่งที่มันพูด เห็นไหมครับ และทำไมระบบคอร์รัปชันเรามันถึงลามเข้าไปเพราะคุณเห็นดีเห็นงามไปด้วยคุณเห็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องการเล่นตลกเล่นการเมืองมันเลยมีตัวตลกมีคนมาเล่นการเมืองเพราะหวังประโยชน์ในทางการเมือง